ภายในสถานที่เก็บอาวุธลับของศาลาเฉินปิง มู่หยุนกำลังเพ่งมองกระบี่ในมือด้วยแววตาชื่นชม ทันทีที่เขาขยับข้อมือ ไอเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านออกมาจากใบดาบที่ถังฮวนเป็นผู้หลอมขึ้น มู่หยุน ชื่นชม ประหลาดใจ
ไอเด็กเวรนี่ ฝีมือใช้ได้ที่เดียว
อาโอบะ ภาคภูมิใจ
ไม่ใช่แค่ใช้ได้หรอกค่ะท่านผู้อาวุโส เขาใช้เวลาเพียงหนึ่งเค่อในการหลอมหยกเย็นเยือกแถมยังดูดซับอัคนีแผ่ไพศาลเข้าไปได้โดยไม่เป็นอะไรเลย
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง เส้นผมกับคิ้วมันหายไปเกลี้ยงขนาดนั้น <laughs> ไอเด็กยางอายไม่มีนั่น กล้ายืมมือข้าฆ่าคน ทั้งที่รู้ว่าเป็นหลุมพราง ข้าก็ยังต้องกระโดดลงไปช่วยมันอีก
ท่านก็พูดไป แต่ดวงตาท่านน่ะ ยิ้มจนปิดไม่มิดแล้วนะคะ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือ อัคคีพิสุทธิ์ของเขามีส่วนประกอบของธาตุทองนี่สิคะข้าว่าเขามีพรสวรรค์ที่น่ากลัวมาก
เสียงฝีเท้าวิ่งมาอย่างเร่งรีบ ลู่เหยา ตื่นตระหนก รีบร้อน
ท่านผู้อาวุโสมู่หยุน ท่านอาโอบะ ข้ามีข่าวใหญ่มาแจ้งครับ เมื่อเช้านี้มีคนไปทดสอบที่ร้านอาวุธซิงไห่ เขาสามารถจุดเปลวไฟในแท่นวังวนให้สูงถึง สิบสอง เมตร เทียบเท่าอัจฉริยะแห่งเมืองเทียนจู่เลยครับ
มู่หยุน ตกใจ
ว่าไงนะ ใครเป็นคนทำ คนผู้นั้นชื่อถังฮวนครับ
บรรยากาศภายในตระกูลถังทางตะวันตกเย็นเยียบถึงขีดสุด ศพของถังเทียนห้าวที่แหลกเละตั้งอยู่กลางห้องโถง โดยมีถังเจ้าและถังหงนั่งก้มหน้าด้วยความอัปยศ รอยฟกช้ำบนใบหน้ายังคงเด่นชัด แต่บาดแผลในใจนั้นลึกยิ่งกว่า ถังเทียนฉี โกรธแค้น คำราม
มันจะรังแกกันเกินไปแล้ว ลูกชายข้าบาดเจ็บปางตาย คนในตระกูลก็ถูกฆ่า ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว
ผู้อาวุโสในตระกูลทอดถอนใจ
แต่เบื้องหลังมันคือศาลาเฉินปิงนะเทียนฉี เราจะไปสู้อะไรกับขุมพลังระดับนั้นได้
ถังเทียนเฟิง ตบโต๊ะดังปัง
แล้วจะให้พวกเรานั่งดูมันเชิดหน้าชูตาอยู่แบบนี้เหรอ พี่ใหญ่ ท่านมีความเห็นว่าอย่างไร
ทุกสายตาหันไปที่ถังเทียนเหริน เจ้าบ้านตระกูลถังผู้นั่งอยู่บนตำแหน่งสูงสุด ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและเต็มไปด้วยรอยร้าวแห่งความแค้น
ข้าไม่คาดคิดเลยว่าความปราณีในวันนั้นจะนำความหายนะมาสู่ตระกูลในวันนี้ ในเมื่อมันได้รับการคุ้มครองจากศาลาเฉินปิง เราก็ยังทำอะไรมันตรงๆไม่ได้ แต่จงส่งคนไปจับตาดูมันไว้ทุกฝีก้าว ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อวันนั้นมาถึงข้าจะถอนรากถอนโคนมันไม่ให้เหลือแม้แต่ซาก
ถังเทียนเหริน คิดในใจ แค้นเคือง
ไอ้คนต่ำต้อย ข้าจะให้เจ้าเสวยสุขไปก่อนเถอะอีกไม่นานเจ้าจะต้องชดใช้อย่างสาสม
ลานบ้านตระกูลกู้ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบในเขตรั้วตระกูลกู้ หนึ่งในสามขั้วอำนาจใหญ่แห่งเมืองนู่ลั่ง กู้เจียงเฉิง ผู้นำตระกูลจ้องมองบุตรสาวของตนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความประหลาดใจ
เจ้าว่าอะไรนะเฟยเอ๋อ ไอเด็กถังฮวนนั่น มันดูดซับพลังอัคนีแผ่ไพศาลจากอัญมณีสีชาดไปจนหมดเกลี้ยงเลยหรือ
กู้เฟย
จริงแท้แน่นอนค่ะท่านพ่อ ข้าเห็นมากับตา อัญมณีนั่นไม่เหลือรังสีความร้อนแม้แต่นิดเดียว
กู้เฟย อัจฉริยะสาวผู้เปิดชีพจรวิญญาณได้ถึงเก้าเส้นตั้งแต่อายุ สิบห้า บัดนี้กลับนั่งหมดอาลัยตายอยาก นางที่เคยภูมิใจในพรสวรรค์ของตน กลับต้องพ่ายแพ้ให้แก่คนที่ใครๆต่างตราหน้าว่า ขยะนอกสมรส กู้เฟย สับสน
ถังหวนที่ข้าเคยเห็น คนที่ถูกคนในตระกูลรังแก แต่ไม่เคยปริปากอ้อนวอนคนนั้น ทำไมจู่ๆถึงก้าวกระโดดกลายเป็นนักหลอมอัจฉริยะไปได้นะ
กู้เจียงเฉิง หัวเราะร่วน สะใจ
<laughs> น่าขันนัก ถังเทียนเหรินเอ๋ยถังเทียนเหริน เจ้าปล่อยให้อัจฉริยะธาตุทองคำที่จุดไฟได้สูงถึง สิบสอง เมตรหลุดมือไป แถมยังกลายเป็นศัตรูกับตระกูลตัวเอง ข้าละอยากเห็นหน้ามันตอนนี้จริงๆ
ภายในโรงตีเหล็กเก่า ถังฮวนนั่งจ้องมองป้ายหยกสองใบที่วางอยู่ตรงหน้า ใบหนึ่งสีดำคือสัญลักษณ์นักหลอมระดับต่ำที่เขาเพิ่งได้รับมา ส่วนอีกใบคือป้ายหยกสีแดงที่ท่านลุงช่างตีเหล็กทิ้งไว้ให้ ถังฮวน สงสัย
ป้ายสีดำสลักคำว่า ต่ำ แต่ป้ายสีแดงของท่านลุงกลับสลักคำว่า จง ปรมาจารย์งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ปรมาจารย์นักหลอมอาวุธน่ะ คือบุคคลเหนือโลกที่แม้แต่จักรพรรดิยังต้องเกรงใจ ท่านลุงผิวดำหนวดเคราพรุงพรังคนนั้นน่ะนะ จะเป็นปรมาจารย์ หรือจะเป็นของเก่าเก็บ หรือของคนอื่น ช่างเถอะ จนป่านนี้ท่านลุงก็ยังไม่กลับมา ข้าเองก็คงต้องเลิกฟุ้งซ่านแล้วตั้งใจฝึกฝนเสียที
สิบวันผ่านไป ข่าวเรื่องนักหลอมอัจฉริยะผู้จุดไฟได้ สิบสอง เมตร แพร่กระจายไปทั่วเมืองนู่ลั่ง ผู้คนต่างหลั่งไหลมาขอให้ถังฮวนตีอาวุธให้ จนเขาต้องปิดร้านหนีความวุ่นวาย เพื่อใช้เวลาทั้งหมดไปกับการขัดเกลาปราณแท้ และฝึกฝนกระบวนท่ามังกร ถังฮวน คำราม มุ่งมั่น
ก้าวมังกรคะนองฤทธิ์ยักษ์
เสียงโลหะแตกกระจาย เคร่ง ถังฮวน หยุดชะงัก
เล่มที่สามในรอบสิบวันแล้วนะ ดาบธรรมดาพวกนี้รับพลังปราณของข้าไม่ไหวเลยจริงๆ ในเมื่อพื้นฐานของข้าแน่นพอแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะต้องสร้างอาวุธระดับต่ำเป็นของตัวเองเสียที
ภายในห้องทำงานของท่านลุงช่างตีเหล็ก ภายในกล่องไม้เก่าคร่ำครื้อ ถังฮวนค้นพบสมบัติที่ท่านลุงทิ้งไว้ อัญมณีระดับต่ำห้าชิ้นวางเรียงรายส่งประกายต่างสีสัน มีทั้งหินโมคาสีดำสนิท หินเมฆาอัคคีที่ดูราวกับมีเปลวเฟลมเต้นระบำอยู่ภายใน คริสตัลไทเทเนียมหลากสี พลอยเสี้ยวพระจันทร์สีน้ำเงินนวล และหินสายฟ้าม่วงที่แฝงพลังอันบ้าคลั่ง ถังฮวน วิเคราะห์
หินแต่ละก้อนมีจุดเด่นต่างกัน หินเมคาอัคคีน่าจะเหมาะกับอัคคีพิสุทธิ์ของข้าที่สุด มันจะช่วยเพิ่มพลังเผาผลาญให้อาวุธได้มหาศาล แต่วิชาก้าวมังกรคะนองฤทธิ์ของข้ายังไม่เข้าคู่กับมันเท่าไหร่แฮะ
เขาไล่นิ้วไปตามอัญมณีเลอค่าเหล่านั้น พลางขบคิดถึงมูลค่าและความเสี่ยง หากพลัดพลั้งเพียงนิด อัญมณีราคาหลักสิบล้าน อาจกลายเป็นเพียงเศษหินไร้ค่าในพริบตา ถังหวน เสียงมุ่งมั่น
ก่อนจะใช้ของจริง ข้าควรฝึกมือด้วยหินโมราเสียก่อน แม้มันจะมีค่าต่ำที่สุดในบรรดาทั้งห้า แต่มันก็คือบทเรียนชั้นดีในการหลอมรวม
ถังฮวนยืนประชันหน้ากับเตาหลอมที่ลุกโชน ความทรงจำเกี่ยวกับการหลอมอาวุธไหลเวียนอยู่ในหัว การจะสร้างอาวุธระดับต่ำไม่ใช่การทุบเหล็ก มันคือการเปิดรูขุมขนของเนื้อเหล็กให้ขยายออกด้วยความร้อน ก่อนจะกรอกอัญมณีเหลวลงไปให้ประสานเป็นเนื้อเดียวกัน ถังฮวน กังวล
การหลอมรวมอัคคีพิสุทธิ์ต้องใช้สมาธิขั้นสูง หากล้มเหลว ไม่ใช่แค่ของเสียหาย แต่ชีพจรข้าอาจถูกทำลายจนวิญญาณแตกสลายได้เลย ข้าต้องคุมระดับไฟให้เที่ยงตรงที่สุด
เสียงดึงเครื่องสูบลมเตาไฟ ฟืด ฟืด เปลวไฟจากอัคคีพิสุทธิ์พุ่งสูงขึ้น ครอบคลุมแท่งเหล็กยาวที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ถังฮวนจดจ้องช่องว่างเล็กๆบนเนื้อเหล็กที่เริ่มขยายตัวออก พร้อมที่จะรับการหลอมรวม เหงื่อเม็ดเปิ่งไหลโซมกายถังฮวน เขาใช้ความร้อนจากอัคคีพิสุทธิ์ขจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากแท่งเหล็กจนหมดสิ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีจนกระทั่งความร้อนเริ่มสูงเกินขีดจำกัด ถังฮวน ตกใจ
เฮ้ย ไฟ ไฟมันแรงเกินไป เนื้อเหล็กรับไม่ไหวแล้ว
เสียงโลหะลั่นเปรี้ย ตามด้วยเสียงระเบิดดังกึกก้อง บึ้ม ควันสีดำโขมงพุ่งออกมาจากแท่งเหล็กที่กลายเป็นสีดำสนิท รอยร้าวประดุจใยแมงมุมลามไปทั่วทั้งชิ้นงาน ถังฮวนพยายามหยิบมันขึ้นมาดู แต่เพียงแค่สัมผัสแผ่วเบาเสียงเหล็กแตกละเอียดร่วงกราวลงพื้น เคร้งเคร้งเคร้ง ถังหวน ท้อแท้
พลาดจนได้ ห้าสิบเหรียญทองละลายหายไปกับตา ข้าเผามันนานเกินไปจนช่องว่างบนเหล็กทะลุขีดจำกัด แถมยังกะระยะเวลาผิดเพราะความยาวของแท่งเหล็กมันต่างจากดาบ บัดซบเอ้ย เอาใหม่ คราวนี้ข้าจะใช้หินพระจันทร์เสี้ยวหลอมเป็นกระบี่ ข้าจะไม่ยอมพลาดท่าซ้ำสองแน่
ควันสีขาวพุ่งขึ้นขโมงจากถังไม้ขนาดใหญ่ ถังหวนจ้องมองอาวุธระดับต่ำชิ้นที่สี่ที่เขาพยายามสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากต้องสูญเสียอัญมณีล้ำค่าไปถึงสามครั้งรวด ทั้งหินโมรา หินเสี้ยวพระจันทร์ และคริสตัลไทเทเนียม ความล้มเหลวเหล่านั้นคือบทเรียนราคาแพงที่เขาเคี่ยวกรำจนกลายเป็นความชำนาญ
ในโลกก่อนข้าล้มเหลวนับไม่ถ้วนกว่าจะเป็นปรมาจารย์ได้ ทวีปหลงเหยาเอ๋ย คิดหรือว่าความล้มเหลวเพียงไม่กี่ครั้งจะทำให้คนอย่างถังหวนยอมแพ้
เสียงดึงอาวุธหนักขึ้นจากน้ำ พรวด อาวุธหนักที่หลอมจากหินสายฟ้าม่วงปรากฏโฉม มันมีน้ำหนักกว่า สามสิบ ปอนด์ ยาวถึงเมตรครึ่ง ทว่าเมื่อดึงขึ้นมาพ้นน้ำ ถังหวนกลับต้องนิ่งค้าง ถังหวน ตกใจ สับสน
อะไรกัน ทำไมมันถึงดำมืดแบบนี้ พลังสายฟ้าหายไปไหนหมด ล้มเหลวอีกแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง
ถังหวนพยายามระงับสติอารมณ์ เขาไล่เรียงกระบวนการทุกลำดับในหัวอย่างถี่ถ้วน ทั้งการหลอมอัญมณี การเปิดช่องว่างเหล็ก ทุกอย่างไร้ที่ติ ยกเว้นสิ่งเดียว ถังหวน อุทาน
จริงด้วย ขั้นตอนการแช่น้ำเย็น ท่านลุงเคยบอกไว้
เสียงฝีเท้าวิ่งอย่างเร่งรีบไปยังสนามหลังบ้าน ถังหวน ดีใจ
เจอแล้ว เจ้านี่แหละ หยกวิญญาณหลอมเหลว
เขาถือขวดหยกสีดำขนาดเล็กที่มีของเหลวใสอยู่ภายใน ท่านลุงเคยเปรยไว้ว่า หากน้ำที่ใช้ชุบดาบมีคุณภาพผิดปกติ ต้องใช้สิ่งนี้ผสมลงไป ความรู้ที่เคยฟังผ่านหูขณะจิบชาในวันวาน บัดนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เสียงเทของเหลวลงในถังน้ำ จ๋อม ตามด้วยเสียงน้ำเริ่มสั่นระริก ถังหวน กัดฟัน ทุ่มสุดปัว
นี่คือก้อนสุดท้ายแล้ว หินเมฆาอัคคี ถ้าครั้งนี้พลาด ข้าคงได้ยากจนของจริงแน่
เสียงค้อนทุบเหล็กดังกังวานต่อเนื่อง ติ๊ง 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 เวลาผ่านไปจนตะวันลับขอบฟ้า ถังหวนทุ่มเททั้งปราณแท้และอัคคีพิสุทธิ์ลงไปในผลงานชิ้นสุดท้าย เขาควบคุมทุกการไหลเวียนของความร้อนอย่างใจเย็น จนกระทั่งถึงช่วงเวลาสำคัญที่สำคัญที่สุด เสียงดาบถูกจุ่มลงในน้ำที่ผสมหยกวิญญาณ ชา ถังหวนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งสะใจ
ฮ่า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 สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จสักที
เสียงกวัดแกว่งดาบเล่มใจแหวกอากาศ วืด วืด ในมือของถังฮวนคือกระบี่ใบกว้าง สีแดงเข้มโชติช่วง ยาวประมาณหนึ่งเมตร มันแผ่รังสีความร้อนและพลังทำลายล้างออกมาอย่างมหาศาล
แลกด้วยอัญมณีสี่ชิ้น หมดไปเกือบ หกร้อย เหรียญทอง แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ในเมื่อเจ้าหลอมมาจากหินเมคาอัคคี ข้าจะเรียกเจ้าว่า กระบี่เพลิงเมคา
เสียงคำรามของกระบี่ขณะใช้ท่าก้าวมังกรขนองฤทธิ์ โฮ ถังหวน ตะโกน
มังกรขนองฤทธิ์ยักษ์
ถังหวนวาดกระบี่เพลิงเมคาอย่างดุดัน เสียงกระบี่แหวกอากาศดังสนั่นปานเสียงมังกรคำราม แรงกดดันจากกระบี่ทำให้บรรยากาศรอบกายร้อนระอุขึ้นในพริบตา ความสุขจากการสร้างอาวุธระดับต่ำชิ้นแรกได้สำเร็จยังคงอบอาวูนอยู่เต็มหัวใจ ถังหวนลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มพลาง มองกระบี่เพลิงเมคาที่เขากอดไว้ทั้งคืนอย่างทนุถนอม ถังหวนขำตัวเอง
ฮ่าฮ่า นี่ข้าถึงกับกอดกระบี่นอนเหมือนกอดสาวเลยหรือเนี่ย แต่ก็นะ อาวุธระดับต่ำเล่มแรกที่สร้างด้วยมือตัวเอง ใครจะไม่ภูมิใจบ้างล่ะ
เสียงลุกขึ้นจากเตียงไม้และเสียงกวัดแกว่งกระบี่แหวกอากาศ วืด วืด หลังจากฝึกกระบวนท่ามังกรเป็นการวอร์มอัพ ถังหวนก็นั่งลงเพื่อเริ่มบททดสอบต่อไป การทะลวงจุดชีพจรที่รอคอยมานาน ภายในจุดตันเถียน เตาสวรรค์เก้าสุริยันหมุนวนประดุจวังวนน้ำ ลมปราณที่รวบรวมได้พุ่งทะยานเข้าหาเส้นชีพจรเส้นที่ห้า เหมือนคลื่นยักษ์ปะทะกำแพงเขื่อน ถังหวน กัดฟัน มุ่งมั่น
จงมาทะลวงนั้นให้พังไปซะ
เสียงหัวใจเต้นแรง ตึกตัก ตึกตัก ตามด้วยเสียงพลังงานกระแทกจุดชีพจร ปัง เส้นชีพจรเส้นที่ห้าถูกเปิดออกอย่างง่ายดาย แต่ถังหวนยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาเร่งเร้าพลังปราณให้ถาโถมเข้าหาเส้นที่หกด้วยแรงกดดันที่มหาศาลกว่าเดิม เสียงคำรามของลมปราณในร่างดังสนั่นปานสายฟ้าคาด ตูม ถังหวน ถอนหายใจยาว โล่งอก
เปิดได้ถึง หก จุด ในที่สุดข้าก็เป็นผู้ฝึกยุทธระดับ สอง แล้ว แต่แค่ระดับ สอง ยังห่างไกลจากคำว่าแข็งแกร่งนัก ตระกูลถังมีถึงระดับ เจ็ด ข้าต้องเร่งพัฒนาทักษะการหลอมและวิชาต่อสู้ให้มากกว่านี้
ถังฮวนแบกกระบี่เพลิงเมคาที่ห่อหุ้มมิดชิดเพื่อพรางตาผู้คน เดินเข้าไปในร้านขายอาวุธที่เขาแวะเวียนมาประจำ ผู้เฒ่าร่างท้วม ตื่นเต้น เสียงร่ารื่น
โอ้ เจ้าถังน้อย หายหน้าไปหลายวันเลยนะ คราวนี้มีของดีอะไรมาขายให้ตาแก่อย่างข้าอีกล่ะ
เสียงวางห่อผ้าหนักๆลงบนโต๊ะไม้ ตึง ผู้เฒ่าร่างท้วมรีบแกะห่อผ้าออกด้วยความละโมบ เมื่อเห็นกระบี่ใบกว้างสีแดงเข้มโชติช่วง ในตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตะลึงงัน ผู้เฒ่าร่างท้วม อุทาน เสียงสั่น
นะ นี่มันอาวุธระดับต่ำ แถมคุณภาพยังอยู่ในระดับสูงสุด ถังน้อย เจ้าเพิ่งหลอมรวมอัคนีพิสุทธิ์ได้ไม่กี่วัน เจ้าสร้างของแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงกันนี่
ถังหวนสงสัย
ท่านลุงรู้เรื่องที่ข้ามีอัคคีพิสุทธิ์ได้ยังไง
ผู้เฒ่าร่างท้วม หัวเราะร่วน
เจ้าหนูนี่ เรื่องที่เจ้าจุดไฟแท่นวังวนสูงถึง สิบสอง เมตรที่ร้านซิงไห่ ข่าวลือมันแพร่ไปทั่วเมืองนู่ลั่งแล้ว ตอนนี้เจ้าคือคนดังแล้วนะเว้ย
ผู้เฒ่าร่างท้วม ยิ้มเจ้าเล่ห์
เอาละเอาละ เพื่อช่วยคนกันเอง ข้าจะรับซื้อกระบี่นี่ไว้ในราคา สองร้อย เหรียญทองเป็นไง ถือว่าข้าขาดทุนกำไรเลยนะเนี่ย
ถังหวน ยิ้มกริ่ม สอดกระบี่เข้าฝัก
งั้นไม่ขายครับ ข้าเก็บไว้ใช้เองดีกว่า
ผู้เฒ่าร่างท้วมลนลานคว้าด้ามกระบี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอย่าใจร้อนสิถังน้อย เอาเป็น สองร้อยสามสิบ ไม่สิ สองร้อยห้าสิบ เอาให้ สามร้อย เหรียญทองเลย นี่ข้าเจ็บตัวสุดๆแล้วนะเนี่ย
ไม่ขาย ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อขายกระบี่ แต่ข้าอยากรู้ว่าข้าจะหาซื้ออัญมณีระดับต่ำจำนวนมากได้ที่ไหน
ผู้เฒ่าร่างท้วมหน้ามุ่ยเสียดาย
ชิ เจ้าเด็กงบน้อยแต่อยากได้ของแพง จะเอาอัญมณีก็ต้องไปร้านอัญมณีสิ
ถังหวน ยิ้มเจ้าเล่ห์
ข้าไม่มีเงิน ท่านผู้เฒ่าใจดีพอจะให้ยืมสักหน่อยแล้วไหมล่ะ
ผู้เฒ่าร่างท้วมเรียบเก็บถุงเงินเข้ากระเป๋า
ไม่ได้ ยืมใจยืมได้ แต่ยืมเงินฝันไปเถอะ เจ้าก็ยังมีเงินเหลือจากการขายดาบคราวก่อน ห้าร้อย เหรียญทองไม่ใช่เหรอ ซื้ออัญมณีได้เป็นโหลแล้วมั่ง
ภายในร้านขายอาวุธที่อบอวลด้วยกลิ่นเหล็กและน้ำมัน ถังหวนยืนขมวดคิ้ว พลางคำนวณต้นทุนการเป็นนักหลอมอาวุธระดับกลาง ถังหวน กังวล
เงิน ห้าร้อย เหรียญทองสำหรับคนทั่วไปอาจจะมากมาย แต่สำหรับการซื้ออัญมณีระดับต่ำเป็นร้อยก้อนเพื่อเลื่อนระดับ มันยังห่างไกลนัก
ผู้เฒ่าร่างท้วม แนะแนวทาง
ถ้าเจ้าอยากได้อัญมณีมากมายขนาดนั้นโดยไม่ต้องใช้เงินมหาศาล แหล่งที่ใกล้ที่สุดก็คือ ป่าที่สาบสูญในทวีปต้นกำเนิด
ถังหวน ตกใจ สงสัย
ป่าที่สาบสูญงั้นเหรอ ข้าเคยได้ยินว่าที่ทวีปต้นกำเนิดมีการสู้รบกับพวกปีศาจ มันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอท่านลุง
สมรภูมิจริงๆอยู่ลึกเข้าไปในทวีป หากเจ้าอยู่แค่ป่าที่สาบสูญนับว่ายังปลอดภัย ตอนนี้เจ้าเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสองแล้วนะ ไปหาประสบการณ์ที่นั่นจะช่วยให้เจ้าเก่งขึ้นอีกมาก
ถังหวน หัวเราะ ล้อเลียน
ตาเฒ่าอ้วนฉุ ท่านมองระดับพลังของข้าออกอย่างรวดเร็วแบบนี้ ท่านเองก็ไม่ธรรมดาสินะ บอกมาเถอะ ท่านเป็นระดับสี่หรือระดับห้ากันแน่
ผู้เฒ่าร่างท้วม ยิ้มเล็กน้อย มีเล่ห์ไฉน
ถ้าคนอื่นถาม ข้าบอกว่าระดับสี่ แต่ถ้าเจ้าถาม ข้าบอกว่าเป็นระดับห้า
ถังหวนคิดในใจ จับผิด
จิงโจกเฒ่าเอ๋ยท่าทางแบบนี้ระดับหกชัดๆ
เรือโดยสารลำใหญ่กำลังเตรียมออกเดินทางสู่ทวีปต้นกำเนิด ถังหวนก้าวขึ้นเรือพร้อมกระบี่เพลิงเมคาที่ห่อหุ้มมิดชิด ท่ามกลางผู้โดยสารที่ขวักไขว่ เขาพลันสัมผัสได้ถึงสายตาที่ไม่ประสงค์ดี
นั่นมัน คนของตระกูลถังนี่นา พวกมันยังตามกัดไม่เลิกจริงๆ ถึงพวกมันจะหมายหัวข้า แต่ถ้าข้าหายเข้าไปในป่าที่สาบสูญอันกว้างใหญ่ ตระกูลถังก็ยากจะหาตัวข้าพบ ข้าจะไม่ยอมเป็นแค่คนธรรมดาที่ถูกพวกมันกดขี่อีกต่อไป
เสียงหวีดหวูดของหวูดเรือและเรือเริ่มเคลื่อนที่ ณ ห้องโถงตระกูลถัง ถังเทียนฉีเสียงสั่นด้วยความโกรธ
รายงานมา ในที่สุดไอเด็กบัดซบนั่นก็ออกจากเมืองนู่ลั่งแล้ว ข้าจะไปลากคอมันกลับมา
ถังเทียนเหรินสั่งการ เยือกเย็น
เดี๋ยวก่อนน้องรอง หากเจ้าไปเองมันจะโจ่งแจ้งเกินไป ศาลาเฉินปิงจะเพ่งเล็งเราได้ ส่งคนที่ไม่ค่อยมีใครจำหน้าได้สักสองสามคน เอาเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสามก็พอ หากจับเป็นได้ก็จับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ฆ่ามันทิ้งซะที่ป่านั่นแหละ
ณ ลานบ้านลับในตระกูลถัง หญิงสาวปริศนา เสียงเศร้าลุ่มลึก
หลานชายของเจ้า เขาเดินทางไปทวีปต้นกำเนิดแล้วสินะ คุณสมบัติของเขาน่าทึ่งเกินไป จุดไฟได้สูงถึง สิบสอง เมตร แถมยังมีธาตุทองคำ เจ้าคงปกป้องเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บ่าวเฒ่าเข้าใจแล้ว ต่อจากนี้คงเป็นโชคชะตาของเขาเอง
การเดินทางสู่ป่าที่สาบสูญเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับเงาแห่งความตายที่ไล่ตามหลัง ถังหวนจะรอดพ้นจากนักฆ่าของตระกูลถัง และตามหาอัญมณีเพื่อเลื่อนขั้นได้สำเร็จหรือไม่